สวัสดีครับ คลิปนี้เรามากู้คืนภาพของเครื่องมือถือ Samsung นะครับ ทีนี้เมื่อเราลบไปแล้วนะครับเขาจะไปอยู่ในถังขยะ หลังจากนั้นเราไปคืนค่าก็คือกู้คืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ต้องไม่เลย สามสิบ วันนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในถังขยะเลย สามสิบ วันเขาก็จะลบถาวรไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปที่แอป Gallery ของเราเลยนะครับ ที่อยู่ของรูปภาพนะครับ ให้เรามาที่รูปภาพ สมมุติว่าผมจะลบรูปภาพนี้นะครับ แล้วทีนี้เราลบผิดพลาดไปนะครับ เราต้องการเรียกคืน เราก็ยังเรียกคืนได้นะ ถ้าเขายังอยู่ในถังขยะนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะลบนี้นะครับ เราคลิกค้างไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตรงนี้นะครับ ลบ แล้วก็ย้ายไปถังขยะนะครับ ตอนนี้ภาพแดงๆนั้นก็หายไปแล้วนะครับ ไปดูที่ถังขยะนะครับ เราไปดูยังไงนะครับ ให้เรามาที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถังขยะเรากดไปเลยนะครับ อันนี้คือภาพที่เราลบตะกี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกนะครับ ภาพและวิดีโอในถังขยะนี้จะถูกลบถาวรภายใน สามสิบ วันนะครับ ซึ่งภาพและวิดีโอเหล่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำอะไรเขานะครับ ภายใน สามสิบ วันเขาก็จะทยอยลบถาวรนะครับ อย่างนั้นเรียกคืนไม่ได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเรียกคืนตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ เราก็สามารถที่เรียกคืนได้นะครับ ให้เราติ๊กไปเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับมีให้เลือกสองแบบนะครับ คืนค่ากับลบนะครับ อันนี้ลบตรงนี้ครั้งนี้ก็คือเป็นการลบถาวรแล้วนะครับ ถ้าเราคืนค่าเราก็มาคืนค่าตรงนี้นะครับ เราจะคืนค่าทั้งหมด ถ้าเราจะคืนค่าทั้งหมด เราก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับ คืนค่าทั้งหมดนะครับ แต่นี้เราจะเลือกภาพเดียวนะครับ เราก็มาคืนค่าตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดคืนค่าตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็กลับไปอยู่ในแอป Gallery เหมือนเดิมแล้วนะครับ เราเข้าไปดูในแอป Gallery นะครับ นี่นะครับ อ่า เราออกไปข้างนอกดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ เขาจะกลับมาอยู่ใน Gallery เหมือนเดิมแล้วนะครับ หลังจากที่เราเรียกคืนจากถังขยะมานะครับ ก็คือการคืนค่าจากถังขยะมานะครับ คลิปนี้เป็นวิธีการลบภาพหรือวิดีโอในแกลเลอรี่นะครับ หลังจากลบแล้วเขาไปอยู่ในถังขยะนะครับ เราไปเรียกคืนมาจากถังขยะได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปลบซ้ำในถังขยะก็หมายความว่าเราลบครั้งที่สองไม่สามารถที่จะเรียกคืนได้อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ